Overdrive Guitar Contest fourteen. The Vibrations on a String.
สวัสดีครับ ผมป๊อกแป๊ก ตะลัน นามวงกา อายุ ยี่สิบห้า ปีครับ สำหรับการศึกษาผมจบปริญญาตรีวิศวกรรมการผลิตอัตโนมัติและหุ่นยนต์เกียรตินิยมอันดับ สอง จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีครับ แล้วก็ปัจจุบันกำลังศึกษาต่อปริญญาโทวิศวกรรมเครื่องกลและระบบกระบวนการที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีครับผม สำหรับแรงบันดาลใจในการเล่นกีตาร์ของผมก็เป็นความชอบในเสียงดนตรีครับ โดยเฉพาะเสียงแล้วก็วิธีการเล่นของกีตาร์แล้วก็มีความฝันอย่างหนึ่งคืออยากเป็นศิลปินด้วยครับผม แนวดนตรีที่มีอิทธิพลต่อการเล่นหลักๆก็จะเป็น djent fusion jazz แล้วก็พวก Guitar Hero ครับผมแล้วก็มีบลูส์บ้างครับ มือกีตาร์ในดวงใจของผมก็โตซินาวาซิ กัตตี้โกแวน สตีฟไว อลันโฮสวอร์ดครับสำหรับมือกีตาร์คนไทยก็พี่อันดาแล้วก็พี่ยอดบอดี้สแลมครับ จุดเด่นในการเล่นกีตาร์ของผม ผมเล่นในสิ่งที่รู้สึกและผมรู้สึกในสิ่งที่ผมเล่นครับ รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆครับ มั่นใจไหมกลัวคู่แข่งไหมสำหรับผมผมก็มั่นใจในตัวเองว่าผมจะสามารถถ่ายทอดผลงานแล้วก็ความรู้สึกของตัวเองออกมาได้อย่างเต็มที่ครับ ถ้าถามว่ากลัวคู่แข่งไหม ก็มีบ้างครับเพราะแบบทุกคนก็เก่งกันมากๆจริงๆครับผม อยากฝากอะไรถึงคู่แข่งไหมก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับผม คติประจำใจสำหรับผมเองเป็นคริสเตียนครับคติประจำใจก็จะอยู่ในพระคัมภีร์ฟิลิปปีบทที่สี่ข้อที่สิบสามข้าพเจ้าผจญทุกสิ่งได้โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้าครับ ขอเชิญชวนทุกท่านมาดูงานแข่ง Overdrive Guitar Contest ครั้งที่ สิบสี่ กันเยอะๆนะครับ ก็มารับฟังบทเพลงดีๆ แล้วก็เท่ๆจากผู้เข้าแข่งขันทุกท่านครับ วันที่ สิบแปด มกรานี้ที่ Bitnance Hall แล้วก็วันที่ สามสิบเอ็ด มกรารอบชิงชนะเลิศที่ลานปาร์คพารากอนสยามพารากอนครับผม แล้วเจอกันครับ
Overdrive Guitar Contest fourteen งานประกวดการเล่นกีตาร์แห่งประเทศไทย ครั้งที่ สิบสี่ The Vibrations on a String วันอาทิตย์ที่ สิบแปด มกราคมนี้ ไปร่วมเชียร์ผู้เข้ารอบรองชนะเลิศทั้ง ยี่สิบเก้า คนที่ Bitnance Hall เริ่มงานเที่ยง เริ่มแข่งบ่ายโมงตรง เข้าชมฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย มาร่วมลุ้นกัน ใครจะได้ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศ Overdrive Guitar Contest fourteen. The Guitar Battle. P M G.
OVD ACET สมาคมศิลปินไทย ขอเสนองานประกวดการเล่นกีตาร์แห่งประเทศไทย ครั้งที่ สิบสี่ The Vibrations on a String รอบรองชนะเลิศ อาทิตย์ที่ สิบแปด มกราคม Bitnance Hall รอบชิงชนะเลิศ เสาร์ที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สยามพารากอน รายละเอียดเพิ่มเติม OVD PMG Line at P R A ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด สนับสนุนโดย Overdrive Guitar Contest fourteen The Vibrations on a String.